คุณเข้าใจผิดแล้ว เด็กคนนี้เข้ามาชน และต้องการขโมยโทรศัพท์ของฉัน ให้ตายเหอะ มันเป็นขโมย กล้าใส่ความบอสของฉัน เบื่อชีวิตกันแล้วงั้นเหรอ พวกแกยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ลูกของฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลย เขายังเป็นเด็กไม่รู้อะไร อี คุณกำลังพยายามทำให้ฉันเสียหาย การได้พบพวกนี้เป็นสิ่งที่แปดเปื้อนมาก เสี่ยวเจิ้งไปกันเถอะ อย่าไปสัมผัสพวกจนๆ มันจะเสนียดเอา กำหมัดแล้วนะไอ้พวกบ้า สอนลูกยังไง เปลี่ยนดำให้กลายเป็นขาว อย่าให้ฉันเจอแบบนี้อีกครั้งเชียวละ ในสังคมแบบนี้คงจะมีแบบนี้อีกเยอะ ฮ่า นายท่านของมาถึงแล้ว คนระวังระวังด้วยล่ะ บอส คุณเอารูปปั้นดินเผาทั้งสามนี้ บอสวางแผนที่จะเรียนโบราณคดีงั้นเหรอ หรือจะเจาะลึกบนร่างกายนะ มีบางอย่างผิดปกติในรูปปั้นเหล่านี้ มีบางอย่างอยู่ในนั้น งั้นผมจะเอาค้อนมาทุบให้นะครับ ไม่จำเป็น อีกด้านหนึ่ง พี่หงอยู่รูปปั้นทั้งสามที่ผมบอกว่าจะให้คุณ ถูกเด็กแย่งเอาไป ตอนนี้เด็กนั่นกำลังเอารูปปั้นไว้ที่ห้องพัก แล้วผมจะทำยังไงดี ฮะ คือว่าสั้น พวกมันอยู่ไส ไป ไปหาพวกมัน ผมไปสอบถามเกี่ยวกับห้องเด็กคนนั้นแล้ว เรียบร้อย พี่หงอยู่ ได้โปรดเชิญ พี่หงอยู่ไม่พาบอดี้การ์ดมาด้วยจะดีเหรอ ฉันก็แค่ไปดูสถานการณ์ ดูว่าอีกฝ่ายมีอาวุธแบบไหน จริงหงอยู่ ชอบความตื่นเต้นในการล่าเหยื่อมากที่สุด เขาใช้ปืนลูกซองยิงคนที่เป็นเหยื่อ ยังดีกว่าที่จะไม่ทำอะไรให้เขาในภายหลัง พี่หงอยู่ที่นี่แหละครับ ฝ่ามือธรรมดา มาทำอะไร พวกแกมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาอีกแล้วงั้นเหรอ <laughs> คุณล้อเล่นใช่ไหม พวกเราสองคนเนี่ยนะจะมาสร้างปัญหา ใช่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  เราอยากถามว่าวันนี้อยากลองทานคาเวียร์ไหม จานเพียงราคา แปดร้อยแปดสิบแปด หยวน อยากลองไหมครับ ฉันอยากลองแต่ แปดร้อยแปดสิบแปด หยวนแพงเกินไป นายลดให้เหลือ แปดสิบแปดจุดแปด หยวน แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่ง เอามาเลยนะ ที่นี่ทำโดยเชฟระดับ ห้า ดาว แปดสิบแปด หยวน ไม่พอใช้สำหรับค่าใช้จ่ายหรอกนะ และในกรณีนี้พวกเราจะไม่รบกวนคุณสองคนแล้ว ลาก่อน Run เสียดสิว นั่นมันไซตามะหรือไง สามารถทุบหินด้วยฝ่ามือเดียว ฉันเกือบจะโดนต่อยร่างแหลก วันนี้ฉันรู้สึกขายหน้ามาก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะดุขนาดนี้ โชคดีที่ไอ้อ้วนนั้นช่วยไว้ ยังไงก็ตามยังมีปรมาจารย์จิ้ง เราไม่ออกล่างั้นเหรอ ถ้ามีพวกเขาอยู่ด้วยพวกเราก็จะปลอดภัย ใช่ แม้ว่าจะเชิญปรมาจารย์ทั้งสองท่านมาแล้ว แต่ก็ยอมรับแค่คนเดียว และอีกคนก็พลังมากกว่า ซึ่งก็ไม่เลว งั้นก็ไปขอพวกเขาล่าสัตว์อสูรด้วยกันเถอะ บอส สามล้านหายไปกับตาเพราะคุณ หากไม่มีสิ่งล้ำค่า คงจะเสียหายหนักมากเลย เอาเด้เอาเด้เอาเด้บอส ดูนั่น มันคืออะไร หินทั้งสามนี้น่าจะทำมาจากดินโดยช่างฝีมือของพระเจ้าในสมัยโบราณ หลังจากที่ดูดซับกลิ่นอายของสวรรค์และโลก มาเป็นเวลาพันกว่าปี ดินเหนียวที่อยู่ภายในได้รวมตัวกัน คนในศิลาซึ่งมีลักษณะคล้ายกับโสม ในช่วงไม่กี่ปีผ่านมา และเปลี่ยนร่างกลายเป็นมนุษย์ มนุษย์หินคนนี้ยังพิสูจน์ให้เห็นว่ามันดูดซับออร่าจำนวนมาก มันขายได้ราคาเท่าไหร่ครับ สิ่งนี้ไม่มีค่าสำหรับคนอื่น แม้ว่าฉันจะใช้มันก็ต้องผ่านกรรมวิธี และความระมัดระวัง <laughs> สองสหาย พวกเราเจอกันอีกแล้ว เรามาที่นี่เพื่อนำอาหารให้พวกคุณ เรามาได้ไหมครับ พวกแกไม่ได้ใส่ยาพิษลงไปใช่ไหม พี่อ้วน เราจะกล้าทำอย่างนั้นได้ไง ฆ่าคนน่ะมันผิดกฎหมายนะ งั้นแกก็เอายาถ่ายใส่ไปใช่ไหม อยากให้พวกเราท้องเสียแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ทิ้งไปให้หมดนั่นนะ เอ็งพูดเหมือนกับเอ็งเคยทำ เลิกเล่นได้แล้ว พูดมาตรงๆ พวกนายต้องการอะไร พวกเราออกทะเลครั้งนี้เรากำลังจะไปล่าสัตว์ทะเลตัวใหญ่ สัตว์ทะเลแข็งแกร่งมาก และผมก็ไม่มีกำลังคนมากเพียงพอ ดังนั้นผมต้องการขอให้คุณมาเป็นสมาชิกในทีมเรา และผมจะให้รางวัลมากพอ ค่าตัวเท่าไหร่ เสนอราคาของนายมาดูก่อน ตราบใดที่คุณตามผมมาทุกวันและปกป้องความปลอดภัยของผม ผมจะให้เงินคุณสามแสนหยวน เงินไม่สำคัญสำหรับฉัน แต่สัตว์ร้ายตัวนั้นฉันต้องระวัง เราไม่สนใจ โปรดกลับไป ราคาถูกไปงั้นเหรอ ผมสามารถเพิ่มเงินได้นะ ห้าหมื่นหยวนต่อวันก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องเงิน เราก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ คุณคิดให้ดีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธเร็วเกินไป บอสของฉันบอกว่าไม่สนใจไง ยังจะจี๊จ๊ะอยู่ได้ ยังไม่ไปอีก จะรอให้ฉันชวนนายไปดินเนอร์หรือไง ฉันได้บอกความลับที่ยิ่งใหญ่ของการออกทะเลไปตามหาวันพีซในครั้งนี้แล้ว ฉันสุภาพกับคุณมาก คิดว่าฉันกลัวคุณงั้นเหรอ คุณต้องเข้าร่วม ถ้าไม่เข้าร่วม แล้วจะทำไม นายพยายามบังคับให้ฉันเข้าร่วมทีมของนายหรือไง หลังจากที่รู้ความลับของเรา คนที่ไม่เข้าร่วมคือศัตรูของตระกูลฉัน เป็นศัตรูกับตระกูลจริง คงต้องคิดให้ดีล่ะ ก่อนถึงจุดหมาย ฉันหวังว่าคุณจะสามารถให้คำตอบที่น่าพอใจกว่านี้นะ บอส ตระกูลจริงนี้มีอำนาจที่ไม่สามารถเพิกเฉยได้ ในเจียงเปยพวกเขาไม่ถูกกับตระกูลหยาน พวกเขาเตรียมการล่าสัตว์ทะเล ซึ่งไม่ดีสำหรับเรา ไม่เป็นไร ปล่อยพวกเขาไป ตระกูลใหญ่ๆทั้งหมดไม่มีค่าพอที่จะกล่าวถึงต่อหน้าฉัน มีสิ่งที่สำคัญกว่าตอนนี้ วันถัดมาเวลาห้าโมง บอส นานทีบอสได้ออกทะเล เราไปดาดฟ้าเพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันไหม ผมได้ยินมาว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สวยดี ก็ดี แผนสำหรับหนึ่งวันคือตอนเช้าและกลิ่นอายของทะเลก็มีมากเช่นกัน ตาน่ะเบาได้เบานะตาน่ะ ฮั่นแน่ แม่ฮะผมอยากกินมันฝรั่งทอด กินมันทอดงั้นเหรอ กินมันทอดตอนเช้าตรู่ไม่ดีนะลูก ไม่ฟังไม่อยากฟังผมอยากกินมันฝรั่งทอดนะ ไอเด็กเวร ถ้าอยากกินก็ไปขอพี่สาวเขาสิ ฮิฮิฮิ นี่เธอกำลังจะทำอะไร เอามานี่ คนอะไรไม่มีน้ำใจ เด็กขอกินขนมนิดหน่อยก็ไม่ได้ถึงจะทำมาสวยแค่ไหนก็เถอะถ้าข้างในยังใจดำอยู่ ดูนั่นดูนั่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ฉันจะมาตายแบบนี้งั้นเหรอ ใครกันที่เอ๊ะ ใครก็ได้มาช่วยทีมีคนกำลังตกเรือ จับให้แน่นๆ เป็นคนดีจริงๆว้าวฮีโร่ช่วยคุณคนสวย แล้วไอ้สองแม่ลูกนั่นล่ะ สุนัขน่ารังเกียจคู่นั้นวิ่งหนีทันทีที่เห็นสิ่งผิดปกติ ผมจะสอบถามพนักงานว่าห้องพวกมันอยู่ที่ไหน ถ้าบอสพบเห็นพวกมันพวกมันต้องถูกลงโทษเอาให้ตายแน่ ก็จบกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ